ท่านมนพรเจริญศรี
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางมนพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย วันนี้ดิฉันและพี่น้องชาวจังหวัดนครพนม ขอขอบพระคุณท่านนายกยิ่งลักษณ์และคณะรัฐบาลที่ได้อนุมัติเงินชดเชยน้ำท่วมไปแล้ว ที่จังหวัดนครพนม ยอดเงินรวมทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดนครพนมกำลังเร่งดำเนินการแจกจ่ายให้ราษฎรอย่างเร่งด่วน ฉันขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ วันนี้ดิฉันมีข้อหารือต่อท่านประธานสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกสืบเนื่องมาจากการประชุมคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง การมีส่วนร่วมและการสื่อสารมวลชน ที่ได้เรียนเชิญท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์มาชี้แจง ก็พบว่าขณะนี้กรมราชทัณฑ์ได้รับนักโทษยาเสพติดทั่วประเทศขณะนี้มีจำนวนมากมายถึง สองแสนห้าหมื่น คน ถือว่าสูงสุดในประวัติศาสตร์ พบว่าสัดส่วนทั่วประเทศที่มีนักโทษคดียาเสพติดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากอดีตที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีคดีนักโทษยาเสพติดเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในยุคนั้นเป็นยุคของท่านนายกทักษิณชินวัตรที่มีนโยบายปราบปรามยาเสพติดอย่างเด็ดขาด แต่ในปี สองสาม ปีหลังต่อมาก็ปรากฏว่ามีนักโทษยาเสพติดเพิ่มขึ้นถึงเท่าตัว เมื่อนักโทษไปขังรวมกันกับคดีอุกฉกรรจ์ก็ทำให้เกิดแก๊งมาเฟียขึ้นในเรือนจำ ถ้าเป็นไปได้ดิฉันอยากจะขอกราบเรียนท่านประธานไปถึงกระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการแยกขังนักโทษระหว่างนักโทษคดียาเสพติดและนักโทษคดีอุกฉกรรจ์ออกจากกัน เพราะขณะนี้กระทรวงยุติธรรมก็ได้ดำเนินการแยกขังคดีผู้ต้องขังทางการเมืองแล้วฉันหวังว่าเรื่องดังกล่าวจะเร่งให้มีการศึกษาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะต้องเป็นปีที่ตั้งงบประมาณใหม่ เรื่องที่สองค่ะ เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวตำบลบ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมว่าเส้นทางถนนลาดยางของทางหลวงชนบทขณะนี้ได้สำรวจออกแบบไว้เรียบร้อยแล้ว ขณะนั้นท่านรัฐมนตรีชาติคมนาคม ท่านรัฐมนตรีช่วยคมนาคมได้ไปเยี่ยมพื้นที่ และท่านก็ได้รับปากไว้ว่าจะดำเนินการให้ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอฝากเรื่องนี้และดิฉันจะทวงถามเรื่องนี้ไปจนกว่าพี่น้องประชาชนจะได้ถนนลาดยางขอบคุณค่ะ